สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปติดตามข่าวดีสุดปังของสาวไทยในศึก VNL สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งจบลงแบบสดๆ ร้อนๆเลยนะคะ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มเด็ด ปิดท้ายสัปดาห์แรก ด้วยชัยชนะสุดสะใจ ตบเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า ต่อ สิบสาม ค่ะ โดยเฉพาะในเซตที่ สี่ ต้องบอกเลยว่าเล่นอย่างมั่นใจ ชนะอย่างสง่างาม สาวไทยของเราทิ้งห่างฝรั่งเศสแบบไม่เห็นฝุ่น ถึงขนาดขึ้นนำ ยี่สิบสี่ ต่อ สิบสอง ก่อนจะปิดแมตช์จากความผิดพลาดของฝรั่งเศสเอง จบเกม ไทยชนะ สาม ต่อ หนึ่ง เซต คว้าชัยชนะนัดแรกในรายการนี้ พร้อมเก็บเพิ่ม หกจุดห้าสาม คะแนน ขยับขึ้นไปอยู่อันดับ สิบสาม ของโลกเรียบร้อยแล้วค่ะ และในแมตช์นี้ บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ยังโชว์ฟอร์มร้อนแรงทำคนเดียวไปถึง สิบเก้า คะแนน กลายเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของทีมในแมตช์นี้ และหลังจบแมตช์นี้แน่นอนค่ะ กระแสตอบรับในโลกออนไลน์ก็ดังสนั่น โดยเฉพาะจากเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ที่ติดตามการแข่งขัน VNL อย่างใกล้ชิด บอกเลยว่าแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามหลายคนออกมาแสดงความเห็นแบบไม่มีกั๊ก เขาคิดเห็นอย่างไร มาดูกันค่ะ
และแน่นอนค่ะ เมื่อพูดถึงผู้เล่นที่ได้รับคำชมในแมตช์นี้ ชื่อของดลพร สินโพธิ์ก็ถูกพูดถึงไม่น้อยเลยทีเดียว โดยเฉพาะจากแฟนๆชาวเวียดนาม คอมเมนต์นี้จากคุณหวูเหงียนบอกไว้สั้นๆว่า ดลพรสุดยอดมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักตบไทยที่เริ่มฉายแววขึ้นมาเรื่อยๆ ในเวทีระดับโลก และได้รับความสนใจจากแฟนวอลเลย์บอลนานาชาติแล้วค่ะ คอมเมนต์ต่อมานี้น่ารักมากค่ะ คุณน้องชำเปรียบเปลยว่า สาวไทยยิ้มสดใสได้สักที หลังจากก่อนหน้านี้ต้องฝืนยิ้มเหมือนทำงานในโรงงาน เป็นการสื่อว่าในช่วงก่อนหน้านี้แม้ทีมไทยจะแพ้ติดกันมา แต่พวกเธอก็ยังฝืนยิ้มให้กล้อง แต่พอชนะฝรั่งเศสวันนี้ รอยยิ้มของพวกเธอก็กลับมาเป็นรอยยิ้มแห่งความสุขจริง ๆ อีกครั้ง เป็นคอมเมนต์ที่ทั้งแซวทั้งให้กำลังใจแบบน่ารักสุดๆเลยค่ะลำดับต่อมาหนึ่งคอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามรายนี้ส่งข้อความว่า ขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์ วันนี้พวกเธอเล่นได้ดีมากๆเลย ถือเป็นคำชื่นชมที่อบอุ่นมากนะคะ แสดงให้เห็นว่าแม้จะเป็นคู่แข่งกันในสนาม แต่แฟนๆชาวเวียดนามก็ยังยอมรับในผลงานของทีมชาติไทยอย่างจริงใจ อุ๊ยตายแล้วค่ะ คอมเมนต์จากคุณภูภูพานจัดหนักให้กับทีมฝรั่งเศสแบบไม่ยั้งเลยทีเดียว โดยใช้คำว่า นักข่าวหญิง หก คน เปรียบเปรยถึงนักกีฬาที่เหมือนจะอยู่ในสนาม แต่ไม่ได้มีผลงาน ยกเว้นแค่นายดี้ที่เล่นดีในช่วงต้น แต่ท้ายเกมก็หมดแรง และยังเรียกร้องให้ฝรั่งเศสเรียกตัวผู้เล่นหลักอย่างคาเซาเต้และจีเคลกลับมาเสริมทัพด่วนในสัปดาห์หน้า นี่แหละค่ะเสน่ห์ของแฟนวอลเลย์เวียดนาม ถึงจะวิจารณ์ดุแต่ก็แฝงไปด้วยอารมณ์ขัน และความเข้าใจเกมอย่างลึกซึ้งจริง ๆ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณหองถิ่น สั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ ค่ะ Trận này rất hay, chúc mừng Thái win แปลเป็นภาษาบ้านเฮาก็แม่นว่า แมตช์นี้สนุกมากครับ ยินดีกับชัยชนะของทีมไทย แสดงให้เห็นว่าแม้จะอยู่คนละประเทศ แต่แฟนวอลเลย์เวียดนามก็ยังร่วมยินดีและชื่นชมทีมไทยอย่างเสมอคำว่า chúc mừng Thái win ถึงจะเป็นเวียดนามภาษาอังกฤษ แต่ฟังแล้วอบอุ่นหัวใจใช่ไหมล่ะคะ
โอ้โห คอมเมนต์ต่อไปนี้จากคุณชูเต๋วน่ารักมากเลยค่ะ เขาแสดงความชื่นชอบในตัวของวริศรา สีทาเลิศ หรือที่แฟนๆ รู้จักกันในชื่อน้องเฟิร์น โดยบอกว่าเริ่มชอบตั้งแต่ตอนที่เธอเคยมาเล่นในเวียดนาม กับสโมสรเดียวกับบิชเตียน ซึ่งก็คือ แอล พี Bank หนิงบิงนั่นเองค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ชัดเจนว่าวริศราได้สร้างฐานแฟนคลับในเวียดนามเอาไว้ไม่น้อย และตอนนี้กำลังฉายแสงในเวทีระดับโลกกับทีมชาติไทย และต่อไปนี่เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งเสียงจากแฟนวอลเลย์เวียดนาม ที่แสดงความยินดีอย่างชัดเจนเลยค่ะ คุณตวนหวูบอกว่า ไทยหลุดพ้นจากตำแหน่งท้ายตารางได้แล้ว ยินดีด้วยนะ พร้อมกับชื่นชมผู้เล่นหมายเลข หก ของทีมไทย ซึ่งก็คือวริศรา สีทาเลิศ ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมกับฝรั่งเศส เสียงชมแบบนี้ไม่ได้มีแค่ในไทยนะคะ เพราะแฟนๆอาเซียนก็ส่งแรงใจมาเต็มไม่แพ้กันเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อไปจากคุณเหงียนมินเทียน แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในสถานการณ์ของกัปตันเพียว เขาเมนว่า อัจฉราพรได้นั่งสำรอง แม้ทีมจะชนะ แต่ยังไงเธอก็ต้องโดนดราม่าอีกแน่ สงสารน้องเพียวเลย เห็นไหมครับว่าแฟนเวียดนามคนนี้รู้สึกสงสารและเข้าใจความกดดันตรงนั้นค่ะคำว่า tội nghiệp con bé แปลตรงๆ คือสงสารน้องเพียว ด้วยน้ำเสียงแบบคนเอ็นดู และเห็นใจจริงๆ ลำดับต่อไปค่ะ คอมเมนต์จากคุณดึกเยือง เป็นกำลังใจแบบเต็มร้อยค่ะ เขาบอกว่า Nói chung ไทยnó vẫn chơi hay lắm แออาอานัดลาสองจีอูยี่สิบเอ็ด เล่นดังเนียดเพชรไอ ไทยยังเล่นดีอยู่เหมือนเดิม โดยเฉพาะ สอง นักกีฬารุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ที่เพิ่งขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ เล่นกันอย่างกระตือรือร้อนมาก
คอมเมนต์นี้จากลูซี่นันที่พูดถึงจุดเด่นของทีมไทยในวันนี้แบบตรงๆเลยค่ะ แมตช์นี้มีแต่จังหวะสูสีทั้งนั้นเลย เด็กรุ่นใหม่ของไทยตอนนี้เจ๋งสุดๆ ถึงพี่ๆจะฟอร์มหลุด แต่รุ่นน้องก็ยังลงไปลุยได้แบบไม่หวั่นแข็งแกร่งจริง ๆ นี่คือเสียงสะท้อนที่ชัดเจนจากแฟนๆว่าทีมไทยกำลังส่งผ่านรุ่นต่อรุ่นได้อย่างมั่นคง และดาวรุ่งของเราก็กำลังพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าพวกเธอพร้อมแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนี้ถือว่าแซ่บมากค่ะ คุณหายบินเหงียนวอ หยิบเอาโพสต์ของแฟนฝรั่งเศสบางคน ที่เคยแซวไทยว่าต้องให้ออกซิเจน หลังแพ้เบลเยียม กลับมาสวนแบบเจ็บๆ แสบๆ ว่า ขอบคุณแฟนฝรั่งเศสเมื่อวันก่อนนะ ที่บอกว่าไทยต้องให้ออกซิเจนหลังแพ้เบลเยียม เพราะวันนี้ทีมไทยเลยยังมีลมหายใจอยู่จ้า ไม่เหมือนพี่ๆฝรั่งเศส ที่วันนี้หายใจหอบเหมือนปลาว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำแซน เล่นไปสองเซตก็หมดสภาพแล้วฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์นี้ไม่ได้แค่ขำ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ของวงการวอลเลย์บอล ที่แฟนๆ ติดตามกันจริงจัง และหยิบโยงแมตช์ก่อนหน้ามาสร้างบทสนทนาสุดมันในโซเชียลได้อย่างมีอารมณ์ขันสุดๆ ลำดับต่อไปนะคะ ต้องบอกว่า ว้าว คอมเมนต์นี้จากทรานทวนตาย พูดได้คำเดียวว่าอวยแบบเต็มคาราเบล โดยยกให้วริศรา สีทาเลิศ และดลพร สินโพ คือสองผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มเด่นสุดๆ ในแมตช์นี้ เขาเมนว่าวาริศรา versus ดอนพรเจอในดิ่งไวชแปลไทยว่าวาริศรากับดอนพรแมตช์นี้โคตรสุด แปลอีสานก็วาริศรากับดอนพรเก่งบักคักปลายปิดคำว่าดิ่งไวส์เป็นภาษาวัยรุ่นเวียดนาม ย่อมาจาก đỉnh vãi chưởng ซึ่งหมายถึงสุดยอดมากๆ หรือเจ๋งแบบขั้นสุด เป็นอีกหนึ่งหลักฐานชัดๆ ค่ะว่า เด็กรุ่นใหม่ของไทยกำลังไปไกล และจับตาคนดูในระดับนานาชาติได้อยู่หมัด
คอมเมนต์นี้จากคุณแทงวูแสดงมุมมองที่ชัดเจนมากค่ะ Xứng đáng cho Thái thua đầu mùa đến giờ nhưng thua sát nút Chữ Hán nên rời cuộc chơi đi, chưa đủ trình để đánh VNL, phái cọ sạt nhiềuไม่ได้กระติ่งทันขอไทย đánh bản lĩnh vơ เขาบอกว่าแม้ทีมไทยจะแพ้ในช่วงต้นรายการ VNL สองพันยี่สิบห้า แต่ก็แพ้แบบเฉียดทุกเกม ไม่เคยโดนถล่มขาด สู้ได้ทุกแมตช์อย่างมีหัวใจนักสู้ จากนั้นยังหันไปวิจารณ์ทีมเกาหลีใต้ว่ายังไม่พร้อมสำหรับเวที VNL ในตอนนี้ และเปรียบเทียบว่าถ้าอยากสู้ได้อย่างไทย ต้องผ่านสนาม ต้องเจอของจริง ต้องสร้างใจให้ได้แบบไทยก่อนคำว่า đánh bản lĩnh vơ แปลได้ว่า เล่นด้วยความนิ่ง มีไหวพริบ และโคตรเก๋าเกม นี่คือคอมเมนต์ที่แสดงให้เห็นว่าทีมไทยแม้ยังไม่ชนะมากมาย แต่ชนะใจแฟนบอลทั่วอาเซียนและเอเชียแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนี้จากหลวนสกาย ถือเป็นอีกเสียงหนึ่งที่กล้าแสดงจุดยืนปกป้องทีมชาติไทยอย่างชัดเจน โดยเตือนสติเพื่อนร่วมชาติว่า Vẫn thấy nụ cười chê baiของ วี เอ็น Các bạn cười là do họ thua nhiều trận hay do họ các bạn anti họ Hãy xem vê en mình đang đánh với giải gì, lõ họ đang đánh với giải gì, chắc các bạn nghĩ vê en mình sẽ đánh VNL sẽ thắng lắm mà cười họ. vê en mình nhằm thắng Thai không mà cười, họ hóc vì biệt áp lựcของmỗiคน áp lựcจาก เอ็ม เอ็กซ์ เอช จือมิชัยทัวเหนียวจันมะเกยเตยหนือดึกหมัว เน่นแซม วี เอ็น มิงด้าสวยและเกยห่อยังเห็นแฟนเวียดนามบางคนหัวเราะเยาะทีมไทยอยู่เหรอ พวกคุณหัวเราะเพราะเขาแพ้หลายแมตช์หรือเพราะคุณเป็นแอนตี้แฟนกันแน่ ลองกลับมาดูว่าทีมเวียดนามของเรากำลังลงแข่งรายการอะไร แล้วทีมไทยเขากำลังเล่นในรายการอะไร บางคนคงคิดว่าเวียดนามไปเล่น VNL แล้วจะชนะง่ายๆมั้ง ถึงได้หัวเราะเขาแบบนั้น ไทยเขาไม่ได้ร้องไห้เพราะแพ้บ่อย แต่เพราะเขาแบกรับความกดดันจากทุกด้าน โดยเฉพาะจากโซเชียล ก่อนจะหัวเราะใคร กลับมาดูตัวเองก่อนเถอะ คอมเมนต์นี้เจ็บไหมคะกับคำพูดของคุณหลวนสกาย จะว่าไปแล้ว แฟนไทยเราก็มีนะคะแบบนี้ ถ้าเก่งแบบคิดเอา ทุกทีมก็คงเป็นแชมป์โลกกันหมดแล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือเสียงจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่ไม่เพียงแค่ดูเกม แต่ยังมองเห็นหัวใจของนักกีฬาไทยอย่างแท้จริง แม้จะมีเสียงหัวเราะบ้าง เสียงแซวบ้าง แต่เสียงที่ดังกว่าเสมอ คือเสียงของความเข้าใจและความเคารพในความพยายามของทีมไทยค่ะ พวกเธออาจยังไม่ได้ชนะทุกแมตช์ใน VNL แต่พวกเธอกำลังชนะใจแฟนๆทั่วอาเซียนไปทีละนัด ทีละคนอย่างมั่นคง และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่สาระดีกีฬาดังนำมาฝากทุกๆท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ